สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blox Fruits กันเช่นเคย จริงๆก็เป็นเกม Roblox map Blox Fruits นะครับ ก็แต่ว่าตอนนี้มันแทบจะกลายเป็นเกมไปแล้วนะ ก็ไม่ต้องศึกษาหรอกว่าถ้าเกิดผมพูดว่าเป็นเกม Blox Fruits นะครับ โอเค วันนี้หลังจากที่เราห่างหายจากการฟาร์มไปเนิ่นนานนะครับ
พี่การมีคนขอเข้า clan แล้วก็เฮ้ยเผา V3 ทำยังไงเหรอ
เฮาวีสามพี่มันหล่อเท่อย่างนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวสุ่มผลก่อนเดี๋ยวพี่บอกวิธีอ่ะสุ่มเลย
แล้วทำยังไง
สุ่มผลก่อนเดี๋ยวพี่บอกวิธี มา ซื้อไปเลย ช็อปฟู้ด
ชอบฟู้ด
โอ้โห มา เนี่ยเดี๋ยวพี่บอกมา ตามมาเลย มีผลสาธิตแล้วด้วย หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราเอาผลให้เจ้านี่แล้วเราก็จะเสียตังค์2 ล้านเบอรี่นะครับ หลังจากที่เราเสียตังค์2 ล้านเบอรี่แล้วเนี่ย เราก็จะได้เผ่าไซบอร์ก V3 มานะครับ ซึ่ง โอ้ครับ ซึ่งเผ่าไซบอร์ก V3 นะครับ จะสามารถเปิด skill เผ่าแบบนี้ได้นะครับ จะเป็นการตัดเคนแล้วก็ทำ damage ต่อๆรัวๆเลยนะครับ บอกเลยว่าเผ่านี้เล่นคู่กับโมจิถือว่าโกงจัดๆเลย ใช่ใช่พี่มีผลโอเปะนี่
เฮ้ยไปนะพี่
ดูซะให้เต็มตาว่าพี่มีผลโอเปะ
ไหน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 ขอดูหน่อยสิพี่ชายเฮ้ยขอพี่พูดพี่พูดพูดพี่พูดผิด
จัดเก็บดิรออะไรอ่ะ
พูดผิดพี่พูด
น้องรักรับ quest เลยไหมเราจะได้ฟาร์มกันสักที นี่บักดาบใหญ่ แล้วก็ปีฮาคิ
บักขาใหญ่ ถึงแม้ขาจะไม่ใหญ่ขึ้นเลยก็ตาม
แต่ว่ามันจะเตะได้ไกลมากๆ อันไหน อันนี้อยู่ตรงนู้น ตรงนี้เนาะ ปั๊บปั๊บ
อันแรก quest แรก
พี่แรกมารวมไว้ให้แล้ว
ขอนะ อ้าวทำบั๊กไม่ติดแป๊บนึงขอทำบั๊กติดแป๊บ อ่ะติดละ
โอเคน้องรัก พี่ลากมันไว้ให้แล้ว โอเค
ทุ่มทีเดียวจัด
ไปตีสัก2-3ตัวรอมันเกิด นี่คือเทคนิคของพี่นะ อ๋อลืมเครื่องมาคิ
เออ
ตีเลย เอาเปิดเบอร์ skill เผาอีกแล้ว ตีหนึ่งที สองที สามที ปั๊บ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  ลากมารวมไว้ลากมารวมไว้ อ้าวเฮ้ยตีตายไปสองตัว น้องตีเลย
ตอนนี้กำลังสับสนว่านั่นคือไอของผลโอเปะหรือว่าอะไรกันแน่
โอเค เวล up สองอันเลยเหรอ
ใช่
กดมากดโค้ดคูณสองไหม บอกให้มีชื่นใจสักนิด
เยี่ยมมาก
บาย ขอฟังม้าหน่อยแล้วกัน
คือ
หลบทีนึงโอเค
เมื่อกี้มันเกิดแล้วเนี่ยเงี้ย
นิดหน่อยนะนิดหน่อย ลุยกันต่อ
จำได้ไหม เราค้นพบบัคฟินิกซ์แล้วก็ถ่ายทำที่นี่เป็นที่แรก
ใช่ นี่คือสถานที่ในคลิปแรกเลย
สถานที่แห่งความทรงจำ และมันก็เป็นสถานที่ที่เขาเห็นว่าเป็นการยากลำบากแค่ไหน
อุ้ย ใช่
เมื่อใช้ผลโมจิ
ใช่ บอสเกิดก่อนเดี๋ยวพี่ไปดูให้แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเผาเงือกวีสี่
อยากช่วย
ใคร
อยากได้พาวีซีแต่ว่า ขี้เกียจหายก่อนรับ ตรงๆเลย ไหนใครทำอะไรน้อง
หญิงหญิง หญิงหญิง หลบหลบ
หลบเป็นลูกแมวเลย
ชิบหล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 บ ไม่เห็นจะไม่เห็นจะไปหลบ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  หลบหลบ
ตัวอยู่ตรงนู้นเอามาตรงนี้ กลัวใช่ไหม
น้ำมีจังเลย
เขางอนแล้วเนี่ย อันนี้ หนีมา
น่ากลัว น่ากลัว
โอ้ เอ๊ะยังไงวะ โอ้โหโอ้โห
จะดูอะไรดูอะไร อะไร
ถึงจะกลัวก็ยังแอบมาดู
อะไร ดำมีจริงเลยเลย
เอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้น่าจะประมาณว่า อุ้ยต้องทำบั๊กแบบใหญ่ก่อน เอาฮึบชุบ
ฮัลโหลอยู่ไหนี
ม ดาบใหญ่โคตรเท่ปั๊บหนึ่งทีปั๊บสองที นี่โอเคตีเลยตีเลยตีเลย โอ้เวล up แล้วในที่สุด วันนี้เราสักเวลเท่าไหร่ดี
ไปรับ quest แป๊บ
แต่กว่าจะได้หนึ่งเวลนี่มันนานมากเลยนะเนี่ย แต่อย่างน้อยก็ยังเร็วกว่าที่พี่เล่นนะนะ เวลเท่าไหร่ไป quest ต่อไปได้อะ
ประมาณ1,375
คือลากมาเชื่อดอยู่หลังเกาะ
แค่ไหน
เดี๋ยวเขางอน
อืมอืม
เห็นว่าน้องผมเป็นคนขี้งอนขนาดนั้นเลยเหรอ
ไหน
น้องงอนแค่เฉพาะผมแหละครับ คนอื่นน้องเขาไม่งอนหรอก
ย่าพี่ชาย อะไรเนี่ย
น้องเขางอนแค่ผมครับ เพราะว่า ผมเป็นพี่เขาเพราะงั้นเขาจะงอนแค่ผมนะครับ
อืม
เพราะว่า ถ้าเกิดใครไปทำอะไรน้องผมก็ไม่ต้องกลัวน้องผมจะงอนนะครับ น้องเขางอนแค่ผมนะ ใช่ไหม
คนอื่นเขาก็งอนได้
อ้าวเฮ้ย ไหนบอกงอนไงพี่
เงิน เงินไม่งอนหมดไม่สนใครทั้งสิ้น
อ้าวกดผิด
อืม
<laughs> ไม่ไหวแล้วนะใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วนะ
ผิดหลบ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 อ๋อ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 
นี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ทำอะไรอ่ะ เจ้าทำอะไรข้าน่ะ ทำแบบนี้ยังเร็วไป1 นาทีไอ้น้อง
มันจะมันมากมันจะมันมากจ้า
เรียบร้อย
เย่ level up
นี่นี่นี่มาตรงนี้ตรงนี้
แป๊บแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวพี่เผื่อตีตาย เดี๋ยวงานยุ่ง
จึงจึง
นี่ ตะคืบทรงตัว
เยอะ
เรียบร้อยไปหนึ่ง
อ้าวเรียบร้อย อีกนิดเดียวก็จะ300แล้ว
300อะไร300 mastery
ใช่
งั้น โอ้ย I am sorry
sorry จะขยี้หัวใจ แน่กู
sorry แจ็คจี้หัวใจแอมตกบันไดเพราะไอหมาตัวนี้ โอเค
เฮ้
เกือบตายละ
อ มาใกล้ๆเขาดิระยะมันเขาเวียงตกไปไม่ถึง มันมานี่นี่
มันมาเร็ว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  เวียง โอเค เวียงเร็วๆหน่อย เดี๋ยวพี่ตาย พี่ไม่ได้ผลโมจินะเฮ้ย
แต่ก็อึดนี่
ตรงนี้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  เป็นการให้อาหาร
เรียบร้อยมาสเตอรี่ 300
ตรงนู้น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  เอาไปหนึ่ง <laughs> ไม่มีอะไรหรอก
เมื่อกี้เขาเห็นนะ
เห็นนะนะเห็นนะเห็นนะ
เจ้าคิดจะทำอะไรน่ะ
คิดจะช่วยฟาร์มไง
แต่เจ้าแรดเขาไปหนึ่งตัวทำไม quest เขายังไม่เสร็จ
เร็ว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 ไว้ฮะ
ระยะนั้นไม่ถึง
นี่ถึง
ระยะนี้แหละ
ปั๊บเผื่อล้าไปตัวหนึ่ง ไปแล้ว
ความชำนาญ level up
พิมพ์ตกด้วย เดี๋ยวเราไปลงดันกันดีกว่าปะ
ไป
โอ้ ไม่ให้พี่แพ้งั้นเหรอ ก่อนเราขับได้ที่แล้ว
มันพิมพ์สระเอียวกับเอาไม้ทองไม่ใช่
<laughs> วี รู้แล้วว่าเซิร์ฟ V พี่ใครพี่สร้างไงล่ะถึงแม้จะกดผิดไปสร้างสองเซิร์ฟก็เหอะ
แซงพี่เลย ย่า
มันบอกแล้วว่าพี่จะอยู่ข้างหน้า ปิดทางไม่ให้แซงเดี๋ยว <laughs> อืม อย่าแข่งรถแข่ง
เขาจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด ชิง
เฮ้ย นี่มันพลิกล็อก บ้าเลย
อะไรอ่ะ
เขาหันกลับถ้าเกิดหันกลับไปอีกฝั่งหนึ่งพี่จะแซงไม่ได้เนี่ย
ยังไงเรือซันนี่ก็ต้องเร็วกว่า
นี่
ไปเลยซันนี่
มันอยู่ที่ฝีมือคนขับโอ้ไม่นะ จุบจุบ บังแป๊บบังแป๊บอะฮึบฮึบ
หน่อยนี
ตีออกตีออกตีออก่ รับรองว่าพี่ต้องชนะเองแน่นอนเดี๋ยวต้องชนะ ฮึบฮึบฮึบหลบ นี่ไม่ให้แซงไม่ให้แซง
ชนเลย
ฮึบหลบนี่ ปาดหน้า
ย่า
คือบอกแล้วพี่ชนะบอกแล้วเรือราคา300ก็ชนะได้เรือซันนี่อ่ะ
นี่ดูในช่องเช็ดมั้ง
อีเหี้ยอุ้ยติด
ใช่ <laughs> ต่างคนต่างชนขอบ
ฮาคิเป็นทั้งเครื่องทั้งตัว รู้สึกเหมือนใส่แค่ถุงมือ
ว่าแต่ทำไมไม่เอาดันที่ตัวเองอยู่ล่ะ อ๋อ คนนั้นเป็นโมจิ หรือไม่ก็แมกมาอ๋อ ดันแมกมาเหรอ
ใช่ น่าจะดันมากๆพี่ใช้หอกคาตาดีกว่า
เนี่ยของแก้ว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 
นี่นี่นี่
เย่ เนี่ยแปลว่าจะช่วยกันไม่นี่เนี่ย
โอ้โห พี่จะช่วยฟาร์มยันในดันเลยเหรอ
ต้องดิคนนี้ดันนี้ก็มี XP เหมือนกันเนี่ย
นี่แน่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 โอเคไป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 น้องเอาเลยน้องเอาเลย
นี่แน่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 
มอนหายไปไหน นั่นตรงนั้น
ปิวเลย
เร็วเร็วเร็วน้องตีเลยเดี๋ยวพี่เผื่อตี
ปิวเยอะแยะ
อ้าวนั่นไง รวบไปหมดเลย อย่างอนเอฟอย่างอนคนดูนะ อย่างอนนะ แกมสองแล้วเนี่ย อุ้ยตดด้วยตดด้วยพี่อยู่นี่นะเฮ้ยพี่อยู่นี่นะ ตดสองดอกไม่พอ อุ้ยเปิดร้านเปิดร้านทุกอันเลย เนี่ย
มาตาลีคือเรียบร้อย
จวบ น้องตีเลย
ดะอะไรเสียงอะไรจากทะเลเกิดไม่สน
ไม่ใช่ ผลแมกมา
อ๋อผลแมกมา
ผลแมกมาไดรวิ่ง
อยากกินผลแมกมา
ได้นะเดี๋ยวพี่ช่วยทำตื่น
มีไหมล่ะ
พี่มีผลแมกมาอยู่ในตัวเอ้ยไม่มีแล้วนี่นะ น้องไม่มีผลแมกมาเหรอ
ไม่มี
ถ้าคุณผู้ชมคนไหนมีผลแมกมาก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ
อยากได้ผลโอเปะมากกว่า
โอเค ใครมีผลโอเปก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ก็พี่กันนั่นแหละ
เออ พี่ไม่รู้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 
มันมีอยู่ไม่ใช่หรือไง อ่ะ เนี่ย
คือพี่วางแผนไว้ว่าจะไว้ใช้ PVP
เดี๋ยวก็
ตรงนี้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 
แต่ก็ยังก็มีผลโมจิแล้วนี่
พี่มีตรงไหนตัวพี่ไม่มีนะ ทำซับก็ได้ถาวรแล้วใช่ไหม
พันซับก็ได้ถาวรแล้ว
จุ๊บจับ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 
คนดูที่ขอเล่นนะครับก็เข้ามาในเซิร์ฟเลยนะครับ
เอาชื่อมาเดี๋ยวพวกเรา add หรือว่าถ้าเกิดตอนนั้นพวกเราเหนื่อยๆเดี๋ยวก็ add มาแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะบอกชื่อในเกมให้นะครับแล้วก็ add มานะเรารับทุก add นะ
ใช่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นคนดูหรือไม่ก็ตาม
แล้วเมื่อเรารับ add แล้วนะครับก็ให้กดไปที่เซิร์ฟวีเดี๋ยวผมสอนอีกทีแล้วกันนะ
ว่าแต่พี่ชายขอถามหน่อยดิ
มีอะไรอ่ะ
มันมีเพื่อนเต็มปะ
มีประมาณ 1,500 คนมั้งถ้าจำไม่ผิด
ถ้างั้นถ้าเกิดผู้ติดตามเรา 1,000 คนแล้ว add เรามาจำนวน 1,000 คนก็แปลว่า อีกที่เหลือก็ไม่สามารถ add เราได้อีกแล้วดิ แล้วเขาก็มีเพื่อนเป็นคนเดิมอยู่แล้วด้วย เพราะงั้นผู้ติดตามหลังๆอาจจะไม่ได้นะ
แต่คนเขา add เราเยอะขนาดนั้นตรงไหนตอนนี้พี่มี800กว่า sub คน add เท่าไหร่
ไม่รู้
100 100คน100คนแล้วเหรอเอ้ยเร็วจังนึกว่า80เอ๊ะเอ๊ะ
อย่าเพิ่งงง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อยู่ในจันอย่าเพิ่งงง
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะงงกับชีวิตเดี๋ยว
อย่า
นี่เนี่ยนี่เนี่ย รับ add เยอะแค่ไหนถามใจเธอดู
เหมือนรู้ว่าเราคุยอะไรกันอยู่เลยรู้ว่าเป็นดันไฟไม่ใช่ดันแมกมา รู้ได้ไง
นี่อ๋อ <laughs> ไปครับโอ้ยตกใจหมดไอ้เราก็นึกว่าดันแมกมา ผมรู้เฮ้ยเฮ้ยเราบอกว่าเหมือนเขารู้แล้วเขาก็พิมพ์ว่าผมรู้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจิตสัมผัส
มีพลัง
พลังจิตสัมผัสอย่างนั้นเหรอ
ถ้าคุณรู้จริงๆคุณตอบมาว่าคุณมีพลังจิตสัมผัสใช่ไหม
อะไรเนี่ย
หรือ เขากำลังพิมพ์อยู่เขานิ่งๆนี่ พิมพ์อะไรอะ พิมพ์ไม่ออกเฉย
พิมพ์ไม่ออก ลง
งง ฮะ
ลงดันมั้ง
อ๋อ
เอาเงินม่วงเหรอ โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
จับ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  ปิว
เปิดเผาใส่บอก
เปิดเผาเงือก
โอ้ยพี่น้องพี่เลื่อนรถเหลือครึ่งหลอดแล้วอะ
ครับ พลังหูก็แต่ก็ใส่
เอ้ยเปิดล่างบอสมาเฉยเลย
ไม่ทำไมถึงไม่ใส่ไอเทมไอดูดเลือดอะเขาใส่ดูดเลือดอยู่เนี่ย
ไม่ถ้าเกิดพี่ใส่ดูดเลือดพี่ก็ต้องใช้หมัดดิมันจะได้ดูดเลือดแค่หมัดเนี่ยมันจะดูดเลือด
แล้วหรือไม่ก็ใส่ผ้าคลุมอีลิทบอสอะ
เออวะ ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่เท่ไม่เท่
แล้วตอนนี้ใส่อะไรอยู่
ใส่ปลอกคออีลิทบอส
ก็อาจจะได้อยู่มั้ง
มันไม่ค่อยช่วยเพิ่มเลือดเท่าไหร่แต่ว่า พี่เพอร์ลาสมอนน้องอีกแล้วพี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรนี่สถานการณ์ฉุกเฉิน
อึ๊บ ชู skill ไม่โดน ชาร์จต่อยโอ้ไม่โดน โอ้ยเขินเลย นี่แน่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 เจ้าบอสเองจงตุยไปซะ ตุยเพราะเถอะไอ้บอสเอ๋ย น้องต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลยพี่ไม่ตี น้องได้ปะ
ยังไม่จบ <laughs> ปิว <laughs> ปิว
อุ้ยจะไหลลงเราอะต่อเวลาเลยเรา
เรียบร้อยสังหารบอสละ เฮ้ยพีเยอะเหมือนกันเนี่ย
มอนหายไปไหนหมดเฮ้ยพี่ขอลงมาสำรวจหน่อยแล้วกัน
ไปไหนอ่ะ
ไม่เอาเข้าไม่ได้
ไปไหน
โอ้ยในบ้านมันมีไอ้นี่ด้วย
อ่ะ
ไม่มีอะไรเลยในบ้าน โอ้ยแล้วที่นอนติดอ๋อช่วยด้วยพี่ติด
นั่นคือสภาพเขาตอนที่เขากำลังไปช่วยไปกันตอนตีรอตอนที่เขาเผลอออกอะ
เอ้ยน้องพี่ติดอ่ะโอ้โห
กดกระโดดกดกระโดด
กดโดดไม่ได้
กด fast step
อุ้ยได้โอเคพี่ออกมาแล้ว
กด fast step หรือไม่ก็กดกระโดดรัวๆรัวๆ
โอ้แสบตาเหมือนกันกีตาร์บุ๊กเดี๋ยว
แล้วมันจะค่อยๆแบบกระเด้งออกมากระเด้งออกมาในทางที่ใกล้ที่สุด แล้วพอมันออกมา
ค่าก็มี ปุ้ง
อะไร เสียงอะไรมุ้งปุ้งมีคนจะPVP ใช่ไหมยา
เดี๋ยวไม่ใช่น้อง
กีตาร์บรู กีตาร์
พี่เนี่ยจะเป็นนักดนตรีแห่งเรือกลุ่มโจรสลัดนี้ให้ได้ถึงแม้ว่าพี่จะเป็นหัวแคนก็เถอะ
อย่าบอกนะว่าควบสองตำแหน่ง
ใช่ <laughs> แต่มัตเตอรี่หนึ่งนะ
ไปฟาร์มซะ
พี่มาช่วย
วิชาหกแขนย่า
อุ้ยเดี๋ยวต่อยไปเลย
เขาขึ้นมาแล้ว
น้องขึ้นอ่ะโอ้พี่อยากเล่นบ้างนะ
วี
เล่นไปเรื่อย
วี
เล่นไปเรื่อยดึงมาไม่ได้
วี
นั่ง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 โอเคนั่ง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 กันนั่ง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  ให้พี่โอเค ได้แล้ว
วี วี
นี่แหละฮะ
โอ้ย
ปั๊บ สบากิโอเค
ไปเลยพี่ชาย
ลุยส่งคุณบริการแท็กซี่
แล้วก็วี
ไม่ให้พี่ขับแล้วน้องจะได้ฟาร์มาร์อ่ะ
ยะ ช่างมัน
ช่างมัน
เยักพี่ในดำมันน้อย
ก็อย่างน้อยก็ได้อีกอย่างค่ามนก็ได้เงินนะ
ก็จริงไปด้วย ไปด้วย
โอเคได้เวลาแยกเรือนี่แหละศึกการแย่งเรือ ขึ้นเรือขึ้นเรือโอเคโอ้ย เรือฉัน นี่ไง นี่แหละ เดี๋ยว ก๊อกสุดท้ายพี่ค่อยช่วยแล้วกันเนาะ
ก็เรามาแบกนั้นเขาจะแบกนั้นเท่าไหร่ก็ได้ เย้พี่ไปหมดเลยงอนแล้ว งอนแย่พี่กันไปด้วย
แหวบ
เฮ้ยอยู่นิ่ง
อยู่นิ่งๆอยู่ แล้วปล่อยให้พวกเขาดิ้นรนกันไปงี้เหรอ ที่ไปช่วยพวกเขาดีกว่า
มันเป็นนั่งยังไง
พวกเรามันขี้เล่นเกินไป
กระดิ่ง เหี้ย
พวกเรามันขี้เล่นเกินปุย โอ้ นี่แน่เปิดเคน
เขาจะนั่งที่นั่งคนเขียบไม่ใช่นั่งที่นั่งคนแน่น
ให้พี่ขับรถไปให้พี่ขับเรือไปส่งไหม
ไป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 
โอเค ไปเลย
อุ้ย
ลุย
อุ้ย
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ลง
โอเคได้เดี๋ยวพี่ลง
อยากติด
อืม
ค่ะ
โอ้ยโดนจับอีกแล้ว
เรียบร้อยนั่งสำเร็จ
นั่งสำเร็จ
ในการขโมยเรือ
ขโมยเรือแล้วล่าสุด
ชิบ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 
ดึงกลับ นี่
ว้าว
นี่แหละข้อดีของหอกคาตาคุริ ตอนแรกคิดว่าคงไม่ได้ใช้หอกคาตาคุริสรุปคือได้ใช้ฮะ มันก็เคลื่อนที่ดีนะ แต่ว่ายามะมันดูเคลื่อนที่ดีกว่า แต่ว่าอันนี้มันฝ่ามาอยู่ไง ยามะคือดาบที่พี่คิดว่าเคลื่อนที่ดีนะ
สนุกอ่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็เคลื่อนที่ดีเหมือนกันเหมือนสไปเดอร์แมน
บางครั้งก็อยากเล่น ตอนเนี้ย
เดี๋ยวนะพี่ปรับแสงหน้าจอแป๊บนึงมันสว่างเกินไป
เขาขอผลโอเปะเหอะนะเขาขอย้องเนี่ย
เนี่ยมาขอผลโลเปอะไรตอนนี้อุ้ยเผลอเปิดเผาใจบอกซัวแล้วไม่มีอะไรสู้กับบอส
ลง
พี่มีสไปเดอร์แมน พี่มีใยสไปเดอร์แมน พี่กลับมาได้ เห็นไหม นี่พี่ร้านบอลทุกช็อต
ลาทุกช็อตแล้วบอกน้องพี่อะไรเนี่ย
ตีบอสเลย บอสดันนี้ค่อนข้างอึดนะ เพราะว่ามัน เมื่อไหร่พี่จะเปิด
มันคือพลเรือเอกแห่งกองทัพเรือ
อาคาอิดูเออไม่ใช่ผิดคนนี่หว่า อันนี้คุซัน
ผิดคนมันคืออาโอคิ
อ้าวคุซัน เอ๊ะคุซันมาผิดตัวด้วยเหรอเอ๊ะ ตัวไหนวะเอ๊ะมั่ว
คุเซนมันคือเขาอาโอคินั่นแหละ
อ้าวอ้าวถูกตัวใช่ไหม
ทุกตัวมันมีสองชื่อแอบปิว
พี่ชอบจำชื่อตัวนู้นตัวนี้สลับกันไปเรื่อย
เงินคาตาคุริก็คือคนที่ใช้ผลโอเปะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นหรอก
ฮ่าฮ่าฮ่า
มีแค่ตัวละครที่พี่จำได้เท่านั้นที่มีตัวละครแค่พี่ชอบเท่านั้น
ปิวคู่
อย่างเช่นมาโทโรมิโออย่างเงี้ยก็ใช้ผลยางยืด
ขนาดว่าเห็นมันยังจำผิดเลยเลย อุ๊ยเขาชนะ เขาได้บอสเขาได้บอส
พี่หยอกเล่นนะพี่หยอกเล่นพี่หยอกเล่น
แฟนการ์ตูนวันพีซกำหมัดอะ
น่าจะเป็นสักแบบว่าดันแมกมาหรือไม่ก็ดันโนสันมั้ง จัดไป ไหวนะ โอ้พูดอย่างนี้พี่ขอเปลี่ยนมาใช้หมัดดีกว่า รู้สึกใจคอไม่ค่อยดี น้องรู้สึกเหมือนพี่
ดูพลังกล้ามเนื้อขาของเผ่ามิงซะก่อน
มา ลุยเลย ดันโมจิเหรอ ต้องใช้ผลหลักล้านไม่ใช่เหรอ นี่อ่ะนี่โอ้นี่ลง โอ้พี่นึกว่าจะเป็นดันพาซะอีก
ถ้าแค่อยากได้ fragment น่ะเอาดันพามาก็ได้มั้ง
ใช่
ดันพาเราก็เต็มกลืนแล้วนะ
แค่มันพักก็เต็มกลืนแล้วโมจิจะไหวแล้วมาลองดูลองดูลองดู ไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่รู้
โอ้โอ้โหโอ้ my god โอ้โอ้โหโอ้ my god
นี่ไง ฉันเคยแพ้แก
จากเลือดเกือบเต็ม
ฉันเคยแพ้นายสมัยก่อนแต่ฉันจะไม่ยอมแพ้อีก โอ้ยโดนจับบล็อกกลางอากาศโคตรเทพ
โอ้โหเลือด
ประตูอย่างเทพเดี๋ยว
เจ็บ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 ดูเลือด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 ฮ่าฮ่าเออ
พยายามเปิดคลิป น้องเลือดเหลือเท่าไหร่
เลือดเหลือ2,000 กว่า
พี่เหลือ3,000กว่าไปแล้วจ้า โอ้
เออน่ากลัว
โอ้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 
เหลือ2,000 กว่าอีกละ
ถอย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 
ถอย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  เฮ้ยเป็นไรกันบ้างไหมเนี่ยมีใครตายหรือยังอะ
เหมือนว่าจะยังไม่มีนะ
เออบุกทะลวง
น้องเลือดเท่าไหร่อ่ะ
2,000 กว่า ไปแล้ว1,000 กว่า1,000แค่จบทีเดียวเลย1,000
โอเคบอสตายแล้วบอสตายแล้วเหลือมอนตัวเดียวมั้ง
น่ากลัว น่ากลัว โอ้โห damage แรงเวอร์
ใส่หน้ากากดูดเลือดดูดเลือดยังไม่ทันเลยอ่ะ
โอ้
อุ้ยนี่ไงมันตัวสุดท้าย
โอ้ย โอ้ย
เคลียร์ได้ เราชนะ
เลือดเขา เลือดเขาเลยก็ถอยเงี้ย
แล้วดูพี่ต้องใส่หมวกวอลคิลี่ โอ้ my god หมวกวอลคิลี่หมดสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องของน้องผมด้วยนะ เราจะได้มี1,000 sub พร้อมกันนะครับทั้งคู่ ตอนก็
แมว
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย